ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ MacBook Pro จอแตกเราเปลี่ยนเฉพาะจอ LCD ได้นี่ประมาณนี้นะครับ LCD ที่เราเปลี่ยน นะครับวันนี้ก็มีมา 3 เครื่องด้วยกัน ก็จะมีนู่นเลย ช่างกฤษนะครับที่กำลังเปลี่ยนอยู่ แล้วก็ชิดในเสื้อฟ้าช่างต้นนะครับก็เปลี่ยนเหมือนกัน LCD นะครับตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นโมเดล 2338 นะครับเป็น M1 ตัวแรก 13 นิ้ว 2020 อ่ะมาดูขั้นตอนกันเลย อุปกรณ์ต่างๆเราแกะออกมาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ เบอร์ 8 อีก 6 ตัว ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ เลาะ LCD ออกนะครับเปลี่ยน LCD ใหม่ เก็บเครื่องไว้ก่อน ส่วนใหญ่ที่เกิดนะครับส่วนใหญ่ที่เกิดก็น่าจะมีอะไรกดทับจากจุดนี้แล้วก็ปิดฝา หรือไม่ก็โดนตกกระแทกเครื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แตกง่ายๆนะครับเท่าที่เจอหลักๆเลยก็จะมีอุปกรณ์อื่นเนี่ยไปวางอยู่บนคีย์บอร์ดแล้วเราก็ปิด สาขาเรามี2สาขานะครับรามคำแหงกับรังสิตลูกค้าที่ใกล้ที่ไหนก็สามารถเข้าที่นั่นได้เลย เดี๋ยวผมฝาก ID Line ไว้ตรงนี้ มีปัญหาในส่วนไหนในเรื่องของเครื่องรุ่นไหนอาการเป็นอะไรเบื้องต้น ทักเข้ามาสอบถามกับแอดมินได้เลยเดี๋ยวให้แอดมินช่วยให้ข้อมูลกลับไปนะครับแล้วก็ จะประเมินราคาเบื้องต้นระยะเวลาการซ่อมประมาณนี้ สิ่งแรกที่เอาออกก็ต้องเอาขอบยางออกก่อนเอาบีซิลออกนะครับแล้วก็เลาะขอบ ตัว LCD จอที่เปลี่ยนก็จะเป็นจอแท้นะครับสีตรงใช้งานได้ปกติ หรือท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง ขอบยางนะครับขอบยางเปื่อยแบบนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนขอบยางได้ ใช้ไปนานขอบยางเหนียวเปิดไม่ออกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับตัวขอบยางเส้นนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ เราเอาตัวบีซิลออกมาเรียบร้อยตัวนี้เป็นกระจกนะครับไม่เหมือนกับรุ่นใหม่ๆที่เป็นพลาสติกแล้วจะมีแถบโลโก้เปลี่ยนได้นะครับท่านใดที่แตกเฉพาะจุดนี้สามารถเลาะเปลี่ยนเฉพาะบีซิลได้เนี่ยฝุ่นตรงนี้ก็สำคัญนะ เวลาใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าฝุ่นเยอะเนี่ยมันจะทำให้ตัวแพรจอเนี่ยเสียเป็นเส้นบ้างอะไรบ้าง การ เก็บขอบยางต่างๆ แล้วก็ติดกาวนะครับ แล้วก็ วาง LCD ใหม่เข้าไป เดี๋ยวหยิบ LCD ให้ดู เพื่อเตรียมพื้น จะติดกาวแท้ใหม่เข้าไป ขั้นตอนต่อไปติดกาวเลย แวบ รีดเพื่อความแน่นสักหน่อยแวบ เป็นขั้นตอนของการที่จะวาง LCD แล้ว ถอดปุ่มเรียบร้อย กะระยะ ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับมุมบนมุมล่าง ก่อนที่จะประกอบทุกอย่างลงขอเทสสักหน่อย รูป Apple มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปทำการ test เสร็จนะฮะ แล้วก็ไปใส่ B-seal แล้วก็ใส่น็อตเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องจอแตกไม่ต้องเปลี่ยนยกฝานะ เปลี่ยนเฉพาะแค่ LCD ได้ ส่วนเรื่องของ QC test นะครับ เดี๋ยวเราไป test กันอีกทีหนึ่งมาเดี๋ยวเรามาใส่น็อตแล้วก็ใส่ B-seal กัน พอเข้า password มาแล้วก็มาทำการ test กล้อง test ในส่วนของแสงสีเสียงทั้งหมด โอเค เหลือขั้นตอนการติดฟิล์มแค่นั้นก็จบนะครับสำหรับเปลี่ยนจอ LCD MacBook Pro A2338 นี่เลยนี่เลย ฝากไปด้วยนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาประมาณนี้ก็ทักเข้ามาได้เลย โอเคครับ คลิปนี้ผมอานนท์กับเจ้า MacBook Pro ตัวนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ